ก่อนหรือเมื่อวานเมื่อวานเฮาบ่ได้มาเนาะ
มื้อก่อน แม่น
นี่ดอกขึ้นไปดอกนี้บ่เห็นได้มื้อนั้น
จ้า ก็น่าสิยังหน่อย พี่น้องเพิ่นก็เคลียร์ขนาดเฮามาเก็บเอา
มันคนเพิ่น
เพิ่นเคลียร์แต่ว่าน <laughs> นี่ก็หนึ่งดอกจ้า มองแล้วนี่แดดส่องเจ้าพ่อเพิ่นหลังแตกเนาะ ขับรถออกไปแล้วได้ดอก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของหมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้า วันนี้หมิวน้อยกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่6 ธันวาคม 2568จ้า มื้อนี้เขาไม้9 โมงแล้วตะกอกเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ก็มาทางไม้ป่าบ้านน้องจองตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้า ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้หมิวน้อยสิโชคสิหมานคือเมื่อวานบ่เมื่อวานนี้ก็หมานสุดยอดเลยจ้ะ ไปลุ้นนำกันจ้า
ไปเลยครับผมแหลกแห่งไม้ครับพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมาน นี่
ก่อแดงครับผม
จ้า
นำก่อแดงก็ก่อนนะไม่ได้มื้อนี้
แม่นจ้า ดอกแรกแหกหมานเฮา นี่ เมื่อวานขับรถผ่านเลยห่มนี่ หนึ่งตูมจ้า แดดส่องเจ้าพ่อพลังแตกเนาะ ออกมากระถึกแดดจ้ะ
ถึกแดด
นี่ก็หนึ่งดอกจ้า มองละดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่ครับผมสะสมไปเรื่อยนะไม่ได้เนาะ
จ้า ห่มนี่ห้าดอก ห้าตูม นี่ กระดอกกำลังงามเลย
จูมเนาะ
จ้า
ขึ้นไปถึงมันมันเองเลยเด้อ ออกมือใหญ่ๆอีกคือเมื่อวานนะมันเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยก็เป็นจังซี่ล่ะ ออกจังไดนี่ โอ้จังซี่
ออกจังซี่
<laughs> ออกจังไดออกจังซี่ล่ะ ดอกนี้เขาปิดไว้ใหญ่เนาะ
ปิดไว้มือ วานมีหน่อย
เมื่อก่อน
ก่อนหรือเมื่อวานเมื่อวานเฮาบ่ได้มาเนาะ
แม่น
นี่ดอกขึ้นไปดอกนี้บ่เห็นได้มื้อนั้น
จ้า ก็น่าสิยังหน่อย ไป
ไปครับผม
กำลังโผล่
ออกอยู่เนาะแต่ว่าหักออกไม้ ห่างๆนะมันหน่อยเนาะ
จ้ะ
ไม้ละดอกสองดอกครับผม
เอ้า
แต่ยังได้อีกหลายไม้เลยครับผมลุ้นน้องกันไปเรื่อยๆ
เมื่อวานบ่เห็นเลยนี่
กำลังโผล่ขึ้นมาทีนี้
แม่น ซ้ำ ขายาวแฮะ
ใบไม้บัง
จะเป็นวังเนาะ มาแล้วจ้ะ น้อยๆจ้ะ มันมินิเนาะ
นะครับผม
พี่อีกจ้ะ สาม
ตัวนั้นบานนะ
พี่น้องเพิ่นก็เคลียร์ขนาดเฮามาเก็บเอา
มันคนเพิ่น
เพิ่นเคลียร์แต่ว่าน
นี่บานแล้วครับพี่น้อง
<laughs> บานหน่อย หลังช้ำ วันนี้คือหายากแต่เนาะ
ทางกับมืดเฮ็ดนะ
จ้ะ หมอกก็บ่แห้งเนาะ
แม่นครับผม
หมอกลงบ่แห้งดินบ่ซุ่มกะ บ่ออกแล้ว เฮ็ดก็ได้
เมื่อนี่ก็ลิ้นมาข้าวเดียว
อยู่เด้อเพิ่น ดอกแข็งดี
เห็ดอันนี้ก็แกงอร่อยเหมือนกันนะ
เห็ดมินิจังเลย
นั่นก็มี
เอาเลย
บ่ได้ดอกนี้ ดอกแม่มึงดอกก็จังเป็นงาม เอาบ่ได้
ตูม เป็นมือหนึ่งเนาะ
เป็นมือเดียวครับผม
มือสอง ขาเพิ่นบ่ค่อยงามเฮ็ดอันนี้
ขากว้างเฮ็ดอันนี้นะ
ขาบ่แน่ แม่นจ้ะนะ นาแลลงเหลืออยู่หนึ่งดอก นี่งามอยู่นี่
บอกในไลน์เลย
จ้ะเบิดแล้ว
เปิดแล้วครับผม
มาจังไดเนาะเพิ่นนี่
เป็นค่าได้บ่
แม่นจ้ะ ดอกเดียว
ออกไง
จ้ะ
คือว่าพาหมูมานำแน่
พุ่นน่ะ ปื้ย บ่มีหมู่แย่งสารอาหารดอกงามแฮะ ขาลายจ้า ดอกหมูจะไปไสเนาะ
ครับผม
สอง อุ้ยน่ะมองขางามก็งามเนาะ
แม่นครับผมบางวังก็ขาถือเจาะนี่ตัวนี้ถือเจาะ
มองขาบ่งามก็บ่งาม จ้ะ
หมดเจาะ เก็บปลาผักเตี๋ยวครับพี่น้อง งามแห้งขึ้นเลย
ใส่แกงเห็ด อู้ผักติ๋วขาวอย่างดีเลยนี่
มันคือผักติ๋วแดงนั่นมันหน่อยเนาะ
ผักติ๋วแดงเพิ่นสิขมๆ
นี่ครับถ้าสีขาวเนี่ยเป็นสีออกสมๆ
สม นี่ งามแฮะ
เกิดในลายเนี่ย เดี๋ยวไม่หน่อย
ใส่หลายก็สมหลายเด้อนี่ เดี๋ยว
สองหยอด หาเหตุกันต่อนะไม่นานเนาะ
แม่นจ้า เหลือดอกหนึ่งเนาะห่ม
นี่ครับผม
43 ดอกเมื่อวาน
ดอกเดียว
มีดอกที่สองอยู่แต่ว่าเพิ่นดอกบ่ใหญ่เนาะยามนี้เนาะ
นี่ครับผมดินเพิ่นกัน
ปกติสิดอกใหญ่
เริ่มแห้งน้ำแน่เนาะ
แม่นจ้ะ ขับรถออกไปแล้วได้ดอกนี้ <laughs> แนมกลับมาเห็น ตั้งมาสองดอกอ้าวต้องกอบโกยได้ช่วงนี้ บอกเห็น ติดหักมา นี่คือเฮ็ดหยัง ได้บ่
เลย
บ่ได้ บ่ได้จ้ะ ได้
ข้าวดินครับพี่น้อง ดอกนี้ได้ป่ะครับ เอ้ยครับผมดอกยังแข็งอยู่3ดอกครับผม
ลืมแห้งลืมอันนี้ไปแล้วล่ะเฮ็ดก็ได้
ดอกยังแข็งนะไม่ไหนนะ
จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ยังแข็งอยู่ โอ้ย
แม่นจะได้ไปใส่ตุ่มแล้วป่ะฮะ
ใส่แล้วละ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ให้พี่น้องลงมาเลาะเบิ่งเฮ็ด แดงดังซ้ำได้ไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้า
หาอยู่นี่ก็สิได้พาพี่น้องกลับมาเฮ็ดเมนูแกงนะไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดเขามาสู่ห่มแล้วครับพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้นี่ห่างกว่าหมู่วาน วานนี่เฮายังถือว่าเฮาได้แน่นะไม่หน่อยเนาะ
เมื่อวานนี้หมานเลยจ้ะ ออกคักๆยังบ่พอปานนี้จักเทื่อเนาะ
แม่นครับผม มันเขียวบ่
แม่นจ้ะน้ำเขียว
บัดนี้พาพี่น้องกลับเฮ็ดเมนูแกงเพราะว่าเฮาหาสุดๆแล้วมื้อนี้ อาจสิเว้นมื้อออกบ่จักหรือว่าจั่งใด เมื่อมื้ออื่นเฮาก็อาจสิได้ไปใส่ตุ่มนำแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่ตุ่มก็สิไปใส่ไม้เก่าเฮานะครับผมเพื่อได้ปูนำแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้า มันก็บ่เห็นก็ส่องอยู่ได้แถวนี้
บ่เห็นบ่ ปกติแถวนี้นี่มีเด้นี่อยู่ไกลค่ำเนาะ
แม่น
ค่ำก็ยังซุ่มอยู่ครับผม
แต่ว่ามีแม่เฮามาเก็บนำ
ครับพี่น้องสิพาพี่น้องเราไปเรื่อยๆแม่นครับผม
เดี๋ยวนี้จะพาออกเมื่อไป พอกันอยู่บ้านพุ่นละเนาะ
แม่นครับผม ครับพี่น้องถ่ายลุ้นกันต่อว่าสิพอบ่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ มาฮอดบ้านแล้วจ้าสิล้างเห็ด เห็ดก็ได้ซ้ำนี้เนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ได้แกงหนึงนี่ละจ้าเห็ดก็ได้ แต่ว่าเห็ดก่อก็มีแต่ดอกงามๆอยู่จ้ะ มีแต่ดอกตุมๆ แกง
หาทั่วหมดทุกไม้ครับพี่น้อง
จ้า ดินเพิ่นเริ่มแห้งเนาะ
แห้งเลย แม่นครับผม
ดินเริ่มแห้งเห็ดก็บ่ออกแล้วจ้ะ น้ำหมอกก็บ่แห้งปานใดเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยหนาวจ้ะถ้าหนาวน้ำหมอกลงแห้งๆนั่นแม่น้อยว่าเห็ดเพิ่นสิ ต่ออยู่ แต่นี่ก็ ถือว่าออกมาดนแล้วเนาะ ออกตั้งแต่ช่วงเดือนใดล่ะตะกองปีนี้เห็ด
โอ้ น่าสิ มีนาหรือเปล่าแม่น้อย
แม่นประมาณมีนา
มีนาเนาะ เกือบสิ้นเดือนมีนาเลยนะครับผม
ฝนเริ่มตกเนาะ
แม่น
เห็ดเผิงแดงสีนะ
เฮ็ดเพิ่นได้สิเฮาก็มาเก็บช่วงเดือน หลักๆที่เก็บออกหลายๆคือช่วงเดือนเมษาเลย
จ้ะ ช่วงเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
ตลอด เก็บมายาวมาจน
ก่อนเราจะเก็บนี่เราก็ไปเก็บอยู่ป่าบนบกก่อนเนาะ
แม่น
ก็กำลังเคยไปนำเขา
และ ฝนตกเป็นบางส่วนเนาะ
แม่นครับผมเคยไปนำเขาเทื่อแรก ปีแรกเลยเนาะ
ป่าบัน
บ่เคยไปทางพุ่น
แม่นจ้ะ เป็นที่นอนดีกว่าลูกสาวว่ะ นี่จ้ะเฮ็ดหลังสามเฮ็ดก็ละจ้ะ ครับผม ครับ โอ้ย หลังแตกหลังแห้ง อันนี้ยังบ่ทันได้แรงซ้ำปีกายเนาะ
แม่นครับผมปีกายเนี่ยแล้งตั้งแต่
ปีกายนั่นแรงกว่านี้
พฤศจิเนาะ ตอนนี้เข้าสิสิ้นปีแล้วเห็ดก็ยังมีอยู่ครับ สิบ่หลายปานใดห่างๆ
ว่า เบิ่งเฮ็ดเผิงดอกนี่เฮ็ดเผิงดำบ่ได้ทายเก็บเอาเลย
มาจั่งใดบัดนี้
นี่ดิ อันนี้ก็มานำหมู่
เห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งนี่ก็เริ่มห่างแล้วเนาะ
แม่นปกตินี่ อยู่ในช่วงนี้บ่ของปีกายที่เฮาเก็บปีกายปีก่อน
ปีใหม่ หลังปีใหม่หรือเปล่า
บ่
ก็สิมีช่วงที่เราใส่ตุ่มแล้วก็มีเห็ดตัวนี้นำนะ
แม่นจ้ะ
มีเห็ดเราเฮ็ดเก็บเห็ดป่นนำ เดี๋ยวลองเบิ่งว่า มื้ออื่นสิไปจั่งใดสิไปหาเห็ดหรือสิลงน้ำมื้ออื่นนี่
จ้ะ เฮ็ดบนเฮ็ดลมก็ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ลุ้นหนาวเนาะ
แม่นครับผมรุ่นเห็ดละหมอกเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ที่เรา
ที่เก็บนี่ก็บ่ทันเป็นน้ำหมอกจ้ะเพราะว่าเป็นหลอกค้อนเปียกเนาะ
ยังมีฝน แม่นฝนตกรอบ
ไปเฮ็ด
ก่อนเนาะ
จ้ะ
ฝนตกต้นเดือนพฤศจิครับพี่น้องก็เลยมาออกช่วงนี้คอนเพิ่นก็กำลังเริ่มแห้งเนาะ
จ้า
ที่เราเก็บบ่ทันได้เป็นเห็ดน้ำหมอก
บ่ทันเป็นน้ำหมอกเป็นเฮ็ดไอ้ค้อนเพิ่นเริ่มแห้งนะ ฝนใส่เนาะ
ครับผม
ฝนตกใส่เพิ่นจ้ะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวตากล้องสิไปตำเครื่องให้แม่น้อยเพิ่นล้างเห็ดครับผม
แม่นจ้า น้ำเดือดแล้วมื้อนี้แกงหม้อเตาเนาะ
แม่นครับผม จั่งได้กลิ่น หอมของเตาถ่านนะแม่น้อยเนาะ อาจจะเป็นคลิปบ่ยาวนะครับพี่น้องมื้อนี้
แม่นจ้า
อื่นค่อยว่ากันใหม่ครับผม เห็ดก็เพิ่นบ่ได้ออกซุมื้อนะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกมื้อเว้นมื้อนะครับผม
เพิ่นบ่คือ ยามฝนเนาะ
แม่นครับผมช่วงนี้สิเข้าช่วงหน้าหนาวแล้ว
หนาวบ่เนาะปีนี้ตะกอง
มื้อนี้ก็มีข่าวว่าสิมีฝนเล็กน้อยแต่บ่รู้ว่าสิมาฮอดเราบ่ฮอดดอกเนาะ
นี่โอ้ กินบ่เบิดได้นี่สองคนเฮา
แม่นครับผม
พ่อกับแม่ก็บ่อยู่จ้ะ ผลงานวันนี้นี่แกงใส่น้ำอ้อเจาะใส่น้ำหน่อยๆนี่ความหวานของเห็ดเพิ่นสิออกมา
แม่นครับผม
แล้วแม่น้อยสิปรุง
ปรุงเลยเนาะ นี่เราก็มาท่าให้ เพิ่นสุกเพิ่นเดือดกว่านี้
อุ้ย
แล้วเราก็
เปิดบ่ได้
สิโตะแกงไว้ประมาณ โดนเติบนะแม่น้อยเนาะ
20 นาที
20 นาทีถึง30
ถ้าเฮ็ดดอกอันนี้แกง บ่โดน ประมาณ20 นาทีแล้วจ้ะอย่างต่ำ ถ้าเฮ็ดเผิ่งน่ะจัง30
เราต้อง เฮ็ดให้สุก เพราะว่าเห็ดชนิดใดก็ อันตรายกันนะเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเราเฮ็ดบ่สุกก็ อันตรายคือกันครับผมเราต้องแกงให้สุก
ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ ชูรสลงไปแล้วตำพริกตำหอมลงไปเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับผม
ใส่ส้มลงไปแล้ว
เราใส่พริก พอเรากินได้ครับพี่น้อง
น้ำปลานิดๆเนาะบัดนี้
แม่นครับผม
เทื่อเพิ่นบุกนี่จ้า อ่ะถ้าเพิ่นเดือดได้ที่
ตอนนี้เดือดได้ที่เลยนะแม่น้อยเนาะ
ได้ที่แล้ว ประมาณ20 นาทีเนาะ
แม่นครับผม
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่น้อยชิมมันก่อน พอดีแล้วตะเกาะ
เผ็ดบ่
หวานขนาดเห็ดก่อ เผ็ดกับเผ็ด <laughs> แซ่บกับแซ่บ อ่ะสิเอาใบแมงลักลง เพิ่มความหอมใส่หลายๆไปเลย นี่ เห็ดช่วงนี้ก็หายากแล้วเนาะเริ่ม
แม่นครับผม
<coughs> แห้งเริ่มแล้งแล้วจ้ะ แต่ละพื้นที่ นี่มาเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็บ่แม่นสิบ่ายแล้วล่ะแม่น้อยว่านี่
แม่นเรากลับมาก็เที่ยงแล้วเนาะ
<laughs> มากินข้าว นำกันจ้ะแกงเห็ดสดร้อนๆนี่ มาเด้อจ้ะเห็ดก่อเห็ดรวมหลากหลายชนิดจ้ะ ไป จ้าผลงานมื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดกับพ่อได้แกงเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ หมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
หม้อกำลังฟดอีกรอบ
แกงเห็ดร้อนๆครับพี่น้อง
มาเด้อจ้ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม